สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Performance Management System กันนะคะ ทุกๆท่านน่าจะทราบดีกันอยู่แล้วว่า Performance Management System เนี่ยเป็น HR Intervention Tools ตัวหนึ่ง ซึ่งสำคัญมาก ๆ และมีประโยชน์มาก ๆ ในการพัฒนาองค์กร แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทั้งผู้บริหารเองและงานวิจัยเอง สถิติเองเนี่ยก็ชี้ชัดออกมาว่ามากกว่า 70% ขององค์กร มีความคิดว่า Performance Management System ที่ตัวเองกำลังใช้อยู่ ยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ และก็ต้องการการปรับปรุงค่ะ เหตุที่ตันเลือกทำงานวิจัยหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่ตันทำงานอยู่เองเนี่ยค่ะ ตันเจอว่าที่ตันทำตอนนั้นทำออกมาแล้วผลที่ต้องการเนี่ยค่ะ มันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ผลมันออกมาตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคาดหมายค่ะ ก็เลยมีpassion ในเรื่องนี้ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้กับตัวเองว่าต้องการจะปฏิบัติงาน และทำ Performance Management System ให้มีประโยชน์สูงสุดตามที่มันมีศักยภาพค่ะ จากงานวิจัยนะคะ เราพบว่าถ้าจะทำให้มันมีประสิทธิภาพและได้ผลตามที่องค์กรต้องการจริงๆเนี่ยค่ะ การรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงานหรือ Employee Perceived Fairness เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาดูว่าจากงานวิจัยต่างๆ บทความต่างๆ ที่เคยทำมาเนี่ยค่ะมีตัวไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะศึกษาตัว Performance Management System และ Employee Perceived Fairness นะคะ จากงานวิจัยเนี่ยค่ะเราก็ค้นพบว่านอกจากที่ Performance Management System เนี่ยจะมีผลโดยตรงกับ Employee Perceived Fairness แล้วเนี่ยค่ะ ตัว Organization Culture หรือวัฒนธรรมองค์กร และความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้างานและลูกน้องหรือ Relationship with Supervisor เนี่ยมีส่วนสำคัญด้วยเช่นกัน ในการที่จะทำให้ Performance Management System เนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพนักงานในองค์กรรับรู้ความเป็นธรรมของตัว System นี้ค่ะ ผลที่ออกมานะคะในงานวิจัยโดยปกตินะคะ เราจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าหาบทความหรืองานวิจัยก่อนหน้าเพื่อมาอ้างอิง ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยค่ะอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าตัว Performance Management System Relationship with Supervisor หรือความสัมพันธ์ของหัวหน้างาน วัฒนธรรมองค์กร หรือ Organizational Culture เนี่ยค่ะมีผลต่อการรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงาน แต่อย่างไรก็ตามผลงานวิจัยของตันที่ออกมาเนี่ยค่ะมันมีส่วนที่ไม่สอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้านะคะ เพราะว่าในงานวิจัยของตันเนี่ยค่ะชี้ว่าตัวความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้างานและลูกน้อง ไม่มีความเกี่ยวเนื่องกับการรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงานเกี่ยวกับตัว Performance Management System ขององค์กรค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตันก็ต้องไปทำการค้นคว้าเพิ่มเติมว่าเหตุใดผลงานวิจัยของตันมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ แต่เมื่อเราอ้างอิงถึง Maslow Hierarchy of Needs นะคะ เนื่องจากว่า Physiological Needs เนี่ยหรือความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยหนึ่งในปัจจัยตัวนั้นก็คือเงิน ซึ่งเงินเนี่ยค่ะเมื่ออยู่ในตัว Performance Management System เนี่ยมันก็คือ Rewards and Pay ทีนี้เรามาลองดูความหมายหรือ definition ของ Performance Management กันนะคะ ความหมายของ Performance Management เนี่ยค่ะคือเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องในการบริหารผลการปฏิบัติงาน เพื่อสนับสนุนกลยุทธ์และเป้าหมายขององค์กร โดยใช้เครื่องมือในการควบคุมพัฒนาและจูงใจพนักงาน ให้เป้าหมายของพนักงาน เป้าหมายของทีม และเป้าหมายขององค์กรสอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เมื่อเราทราบความหมายของ Performance Management System แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของ Performance Management กันดีกว่าค่ะ ว่าประกอบด้วยตัวไหนบ้างนะคะ ตัวแรกก็คือการกำหนดเป้าหมายนะคะ หรือ Strategic Goal Setting ค่ะ องค์ประกอบตัวที่ 2 ค่ะ คือการมอบหมายอำนาจหรือ empowerment นะคะ องค์ประกอบตัวที่ 3 ได้แก่การให้ feedback นะคะ องค์ประกอบตัวที่ 4 ได้แก่การประเมินผลการปฏิบัติงานหรือ performance appraisal ตัวที่ 5 ได้แก่การให้รางวัลและผลตอบแทนนะคะ ก็คือ pays and rewards นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ คือโอกาสในการพัฒนาค่ะ ซึ่งก็คือ development opportunity ค่ะ งานวิจัยของตันนะคะ เป็นการศึกษาว่าจะทำอย่างไร องค์กรจะใช้ performance management ได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะคะ ปัจจัยที่ใช้ในการศึกษาเพื่อสร้างโมเดลตัวนี้ค่ะ ประกอบด้วยตัวแปรหลักๆ 4 ตัว ตัวแรกคือ performance management practice ตัวที่ 2 คือ organizational culture หรือวัฒนธรรมองค์กร ตัวที่ 3 คือ relationship with supervisor หรือความสัมพันธ์กับหัวหน้างาน และตัวที่ 4 คือ employee perceived fairness หรือการรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงานในองค์กรค่ะ งานวิจัยในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์กรผู้ผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย 5 องค์กรค่ะ โดย 4 องค์กรเป็นองค์กรเอกชน และอีก 1 องค์กรเป็นองค์กรภาครัฐ ผลงานวิจัยชี้ออกมาเป็น 2 ลักษณะนะคะ อันแรกคือผลงานวิจัยชี้ออกมาว่า Performance Management Practice และ Organizational Culture มีผลโดยตรงกับการรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงาน หรือ Employee Perceived Fairness แต่ในขณะเดียวกันผลงานวิจัยกลับชี้ว่าความสัมพันธ์กับหัวหน้างานหรือ Relationship with Supervisor ไม่มีผลต่อการรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงานในองค์กรหรือ Employee Perceived Fairness ค่ะ จากผลงานวิจัยชี้ให้เห็น 2 ประเด็นสำคัญคือ 1. ระบบการบริหารผลการปฏิบัติงานและวัฒนธรรมองค์กร ควรได้รับการออกแบบและดำเนินการให้สอดคล้องกัน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการรับรู้ความเป็นธรรมของพนักงานในองค์กร หรือ Employee Perceived Fairness ค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะในการออกแบบหรือดำเนินการเกี่ยวกับ Performance Management หรือผลการบริหารการปฏิบัติงาน เราควรจะแยกตัวที่เกี่ยวกับ Rewards and Pay ออกมาต่างหาก เพื่อให้มันไม่ไปกระทบกับตัวแปรตัวอื่น หรืองานอื่น ๆ ที่เราต้องการจะทำไปสอดคล้องกัน